วันที่ 13 มิถุนายน 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 53 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย ในหัวข้อ หากคนเราสงบนิ่งไม่ได้ ย่อมไม่อาจประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำงานใดๆ ต้องสงบนิ่งให้ได้ การฝึกปฏิบัติก็ยิ่งเป็นเช่นนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับพฤติกรรมชอบเดินทางลัดของโลกภายนอก ความทะยานอยากในจิตใจ ตลอดจนบททดสอบการหลอมหล่อการดำเนินชีวิต ก็ล้วนต้องสงบนิ่งได้ หากคนเราสงบนิ่งไม่ได้ ย่อมไม่อาจประสบความสำเร็จ โครงร่างเต่าว่างเปล่า จิตใจคนบริสุทธิ์เรียบง่าย ความคิดเหลวไหลยิ่งน้อยเท่าไหร่ มนุษย์ยิ่งมีพลัง เมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จ เราไม่จำเป็นต้องหวั่นไหว เพราะเบื้องหลังของทุกความสำเร็จล้วนมีโอกาสของตน รวงข้าวอันอุดมสมบูรณ์ล้วนต้องสั่งสมด้วยกาลเวลา จงถนอมการเลือกสรรของตน เดินทุกก้าวให้ดี เมื่อสั่งสมมากพอจึงจะบังเกิดผล ทุกชีวิตล้วนพึงประสบความสำเร็จและมีความสุข ความสำเร็จที่แท้จริงบนโลกนี้ คือการช่วยให้ทุกคนมีความเจริญก้าวหน้า ชัยชนะที่ไม่มีใครแย่งชิงได้ คือการประคองผู้ที่ล้มลง ยิ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเท่าไร จะยิ่งชื่นชมความยอดเยี่ยมของผู้อื่น ชีวิตของเขาจะนับวันยิ่งอุดมสมบูรณ์ ท่ามกลางการร่วมชื่นชมยินดี กลัวที่สุดคือเดินทางผิด คือบรรทัดฐานการฝึกทักษะความสงบนิ่ง เมื่อเกิดเป็นพฤติกรรมแล้ว คิดจะหวนกลับก็ยาก ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหาและก่อนเกิดความวุ่นวาย การบ้านสำคัญที่สุดของชีวิตคือการอยู่ดีและไปดี หากเราขบคิดถึงการตายล่วงหน้าได้หลายสิบปี อนาคตจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อมนุษย์ตั้งเป้าหมายสูงสุดไว้ล่วงหน้า จึงจะไม่ถูกทิวทัศน์ระหว่างทางฉุดรั้งไว้ ขอเพียงกำหนดทิศทางหลักไว้แล้ว จึงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ การห่วงหน้าพะวงหลังอยู่เสมอ ยิ่งอยากได้มากเท่าไร ความสำเร็จยิ่งน้อย ผู้ที่ทำการใหญ่ได้สำเร็จมีพลังความนิ่ง มีเพียงการทำจิตให้สงบนิ่ง จึงจะแน่วแน่ในทิศทางหลักของชีวิตได้ ทุกรายละเอียดล้วนเป็นการส่งเสริมทิศทางหลัก บรรดาผู้คนที่ไม่มีความศรัทธา ล้วนจะเดินหน้าตามผู้ที่มีความศรัทธา การตั้งมั่นอยู่กับเป้าหมายจะไม่ไหลไปตามกระแส เมื่อสงบนิ่งได้จึงจะยังรากได้มั่นคง แตกกิ่งก้านและมีใบเขียวชอุ่ม จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 13 มิถุนายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1590